ตัวประกันคือใครน่ะ
เช็คบนตึกให้ก่อนเลย
ผู้หญิง
จะจาเลยครับ
แต่ไม่แน่ใจ
คนคนนี้เออเหมือน เหมือนเป็น แฟนของหมอเปียกอะ
บ้า
คนคุยนี่แหละจำไม่ได้ชื่ออะไร
ผมเหมือนผมเคยไปส่งเขานะ
เขาที่นี่แล้วนะเสร็จแล้ว
อา สามสอง อา สามสองสีนี้คุณนะ
ฉลามน่าจะฉลาม
ใช่ใช่ใช่
โอ้ นี่เป็นตัวประกันซะด้วย อาจารย์ว่าไง
หนีนะ ข้อต้องหนีครับ
ใช่ต้องหนีเขาต้องหนี
เจรจาว่าให้เรารถตำรวจไปจอดข้างในให้หมดแล้วห้ามเล่นห้ามใช้กฎ ใช้ได้แต่เขา เขาหลบหนี ตรงนี้ครับ
สองข้อนี่อย่างนั้นน่ะ
เอเขาบอกเขาเขาจะไม่ใช้อาวุธเขาบอกเขาจะไม่ใช้อาวุธ เขาจะหนีอย่างเดียว
รถตำรวจไปไหนนะ
จอดตรงนี้ตรงที่ผมยืนอยู่เลย ไปรับตัวประกันนะ
เสร็จแล้วบอกผมด้วยนะ
เดี๋ยวรอข้างหน้านะ
เขาปล่อยตัวประกันแล้วเขาปล่อยตัวประกันแล้วมีสองคนนะครับผม อา สามสอง
เขาจะขับขับรถออกมาแล้วค่ะ ขับรถออกไปแล้ว
ผมสามารถยิงเขาได้ไหมครับผมสามารถยิงเขาได้เลยไหม
ปล่อยตัวประกันนะครับ
ไม่ทัน อยู่ไหมครับ
ทันอยู่ทันอยู่
รอรอ
ยางผม
รอด้วยคนหนึ่ง
เขามีสองคน
ใครยิงยางผม อยู่โซนคนรวย
ครับผมคนหนึ่งดีข้างหน้าผมไปไม่ทัน
ไอ้ลานเนี่ย เดี๋ยวให้
ผมจะให้
เขาตายเขาตายเขาตาย
ผมสามารถเข้าไปวอลเจ็ดร่วมได้ไหมเนี่ย
เอ่อตอนนี้ในร้านเคลียร์ครับ
อันนี้ต้องพุ่งไป
เขามีสองคนเองเหรอ
โอเคเขาเขาสลบไปละผมเขาแตกละ
โอ้ที่สามารถแรก
มารับมารับผมคนหนึ่ง
เขายิงผมก่อนไงเขายิงผมก่อนสองนัดไง
สองแปดครับ
ทำไมครั้งนี้ง่ายมากเลย
เราไป airdrop กันไหมเราเยอะเนี่ย
โอ้ลองดู
ไปฟาดโจรเล่นกันดีกว่า
โจรก็ยิงได้ดิอย่างเงี้ย ผมขับรถอยู่ใครมันยิงยางผมวะ
ไปตัวประกันนะครับ
ผมว่าโจรแหละเขามีอาวุธปืนใช่ไหม
ใช่ใช่มีปืนยิงยิงยิงผมเลย
น่าจะยิงแหละ
โอ้ให้ตายเถอะ
จะไป airdrop ฮะ
ฮัลโหลคุณ
airdrop กันดีกว่า
ขับรถอะไรเนี่ย
ที่คนนี้เสร็จก่อนอะ
ขับรถอะไรคะ
ขับรถดีๆหน่อยนะครับผม
ขอโทษค่ะ
ครับผม
ใครจะเป็นคนเฝ้าเขาคะ
หมอไม่อยู่
ผมเข้าให้ก็ได้
หมอด้วยหมอไป airdrop มาดูทรงเพราะว่าต้องไปชุบคนที่นู่น
ใช่
พร้อมกันสี่คนเลยเนี่ยรวดเร็วเลย
เราเอาไงคะ
ไปเขาไว้เข้าขังสอนอก่อนไหม
เอาเขาไปไว้สอนอแล้วก็หมอกลับจาก airdrop ค่อยให้เขามาสอนอได้ไหมคะ
ผมลองตามหมอให้ก่อน
หมอหมอนี่หมอมาแล้วใช่ป่าวะ
หมอไม่อยู่ใช่ไหม
หมอน่าจะไป airdrop หมดอะค่ะ
เอาสี่คนเลยนะ ไป airdrop หมดเลยเหรอ
หมอหรือเปล่าใช่
airdrop อยู่ไหนวะตอนนี้ไม่รู้มั้ง
airdrop ต้องรออีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีก็จะตกแล้ว
ยิงกัน
มาแล้วหมอกลับมาแล้ว
เจอกันหน้าโรงพยาบาลครับผมคุณผู้หญิงนี่สองรอบแล้วเนี่ย
คุณตำรวจแหละขับรถไม่ดี เอ้าคุณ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 งานรถทำไมเอ้า
ทำอะไรครับทำอะไรครับผม
คุณตำรวจคะ
เอาดูเจ๊ดิโอ้
เฝ้าให้ก็ได้ผมเฝ้าให้ก็ได้อยากไปเล่น airdrop ไปเล่นนะ
สู้ของไม่ได้ไปดอกปะ
ครับมีคนเฝ้าแล้วสองนาย
ขอแกนเจให้ห้าเลย
ชุบชุบแล้วยึดเงินแดงเขาก่อนไหมล่ะ กลัวเขาหนียังเลย
ได้เดี๋ยวจัดการให้
เจอคนพยายามขโมยรถประชาชนชั้นสอง
ตกไกลมากอ่ะ
ไปดิไป
ไหนอยู่ไหน
หน้าโรงพยาบาล
ใครเนี่ยผมไปด้วย
อาจารย์ขับเลย
ไปเลย
ให้หัวเหลืองนี่ใครชื่ออะไรเนี่ย
มาร์กเลยยิงงัดเลยป่ะ
เออใจเย็น
เอ อเราเราใช้ปืนไม่ได้นะ airdrop
แต่ว่าคะเขาไม่ให้คนตัวค่ะเขาบอกว่าให้ไปคนที่สอนอ
เดี๋ยวไปคนที่สอนอก็ได้
โอเค
มันเล่นเล่นยันนาทีสุดท้ายจริง
เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อรอง
โอ้ขับสวนเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs>
เป็นผม
นะคะ
ก็ต้องทำที่สอนอแหล้วครับเขารู้กฎดีอ่ะ
โอเค
ยังไงเขาก็ต้องโดนอยู่แล้วอะ
airdrop ได้อะไรบ้างครับพี่ โหไกลเป็นบ้าเลยผมคิดว่าจะตกในเมืองแล้วเนี่ย
ไม่รู้สิ ไปมากนะ
สามไมล์ให้ตายเถอะ ผมว่าเขาต้องมาเปิดตำรวจก่อนเป็นอย่างแรกอะผมคิดว่าอย่างนั้น
เออเราต้องเราต้องจอดห่างๆนิดนึงนะ เราเราเราเอารถเข้าไปจอดในวงไม่ได้
ได้เล่นเดี๋ยวเขารู้ตัว ใช่แล้วเข้าใกล้ระดับไม่ได้อะ
และ airdrop มัน
ปืนจอดสองคนนะแล้วก็เดี๋ยว หมอไปไหนอะ
ผมขึ้นปืนกลเลย
สามคนคิดว่าเราจะรอดไหม
รอด
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ไม้ stick กับไฟฉายไหนแรงกว่ากัน
วาสติ๊กนี่น่าจะ work กว่านะมีชิด้วย
เอาเอาปืนไปตบได้ไหม
ไม่น่าได้นะ
เออบอกไปแล้ว
เขาห้ามใช้ปืน
ปืนตบไงไม่ไม่ได้ใช้ปืนเราแค่ปืนไง
ในระยะนี้เราจะวิ่งได้อะ
ไปรักไปรักถือปืนแล้วดูไว้ถือปืนแล้วดูไว้
แล้วตำรวจโดนขังได้ไงประเด็นอ่ะไม่ได้โดนขังแค่โจร
ขังหมดเลยทีนี้สี่คน
มันใช้เวลากี่นาทีในการสามารถเก็บ airdrop ได้ แล้วว่าวิ่งวิ่งเข้าไปเก็บได้เลย
สิบนาที
ได้
โว้ห้านาทียี่สิบแปด ห้านาทีนานมาก
คุมเกมปะล่ะ
ตำรวจคุมไว้ลองมีดด้วยครับ
เอ่อเฝ้าประตู A คนหนึ่งประตู B คนได้ไหมคะ
ห้านาท
ผมีขอขอได้ไหมผมอยากลองเก็บอะเบื่อมันได้อะไรมั่ง
ได้เลย
ไอ้ยะ
อืมเขาน่าจะ ช่วยตัวประกันนะครับตอนนี้ ระวังไว้เลยนะเพราะเขาเหมือนเขาวอคุยกับเพื่อน
ระวังนะครับผม
ครับผมครับผมถือปืนกลไว้เลยก็ได้ครับข้างหน้าถ้ายังไง
เอ่อประตู B ล็อกนะเช็คเอ่ออยู่ที่เมนฮอ
เอเอก็ล็อก
เอเอล็อกหมดตอนนี้ล็อกหมดเลย
ลได้เลย
โอ้อย่าเพิ่งเอาตัวเข้าไปนะรอรอแบบ ขึ้นรถก่อนเราขึ้นรถก่อนแล้วค่อยเอาออกไป วนดูก่อน ผมว่าโดนแน่ๆผมว่าโดนแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์อะตอนเนี้ยเขาแจ้งวอลแล้วอะ
เขาแจ้งแล้วว่าให้รถมารับที่หน้าโรงพยาบาลนะคะ
อืม
พูดในวอลเมื่อกี้แจ้งเขาแล้วว่าให้ อย่าใช้วอลเขาก็ใช้วอลไม่หยุดเลย
ว่าตรงนู้นมันกว่านะ
ตรงนั้นน่าจะสนุกอ่ะน่าดูนะ
ตรงนู้นมันกว่านะแบบตรงนู้นมันกว่านะ
พวกทีมตัวประกันอ่ะเฮ้ยแต่เราแอดดับอ่ะ
ไปชิงตัวกันนะ
โอ้มาไป ไปไม่ทันละตอนเนี้ย
ไปมาแล้วว่ะอีกคันนึง
ตำรวจยืนคุมมาหงงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อมไอ้หลามในตอนนอนหน่อยดีกว่าวะ คนที่
หลังสังกะสีเลยเหรอ
เออคนมันน้อยเพราะว่าแก๊งนั้นเขาจะทำ story
มีมอไซค์มาสองคน
แก๊งโยชิดะป่ะครับ
สองแปด
อ่าแจ้งศูนย์มีตำรวจคนไหนว่างไหมเปลี่ยน
สามรวมทั้งหมดเป็นสามแล้วนะถ้าหมดตรงนั้นอาจจะได้บวก
ติดติดอยู่ติดอยู่ในโรงพยาบาลครับ
เอ่ออยู่ airdrop สามคนครับ
สี่คน
ติดในโรงพยาบาลสี่คนครับ
คนนึงเป็นใครน่ะ
เพราะว่าหนึ่งนาทีสุดท้ายเขาต้องมา เพราะฉะนั้นแล้วเราควรหนี
โบวิ่งมาไกลเลยหมอมาด้วย
อ้าวมีตำรวจคนไหนว่างไหมเบน
เข้าอยู่นี่เลยระดับอ่ะ
เพราะว่าได้บอลกับแก๊งแน่เลยว่ะสามสี่ว่ะไหวปะเราอะ
ไหวดิ
ตำรวจที่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
วิ่งมาแล้วนะวิ่งมาแล้วนะ
ติดติดด้านในครับ
จ่าวิ่งมาแล้วนะตัวนึง
พอดีหมอล็อกประตูไว้ครับแล้วก็มีคนร้ายอยู่ข้างในโรงพยาบาลด้วย
วิ่งมาแล้วนะคนนึง
ต้องการวอเจ็ดช่วย
เอ่อตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ยังยังออกไม่ได้ครับเพราะว่าหมอยังไม่มา
เขามีการพูดว่าเขาจะใช้รถเกาะอะไรสักอย่างนะ
เขาจะขอเทคสองด้วยอ่ะ เขา
ต้องเรื่องอะไร
เขาแคสเขาบอกเขาแคส
เกมแคสครับเราเอ่อระหว่างหนีการปล้น
ในการตี
จ้าใจเย็นจ้าใจเย็น
นี่ผมฝึกตีนะนี่ไง
ขายยาแล้วออกไม่ได้ตำรวจโดนขังในโรงพยาบาล
มาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะสี่นะสี่
ถึงไมเบสนะเรา
ห้าหก หกคน ไหวเหรอวะเรา มานะ
อยู่ห้องตรงข้าม
ให้เขาตีกันเองก่อนให้เขาตีกันเอง
ไม่ได้เลย
มาแล้วมาแล้วข้างหลังโอ้โหเต็มเลย
เออมีทะลุกระจกได้ปะ
คิติคาน
เอาโทษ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 
ทีเดียว
บรรยากาศเริ่มเศร้าซึมจิตใจต้องการพื้นที่สงบย้อนมองอดีตต่างๆที่พาเราเดินทางไม่มีวันจบบางคนแทบขายวิญญาณจนร่างจะกลายเป็นซากศพบ้างสุขใจเป็นกองเงินเพราะผ่านชีวิตที่แม่งก็ทรหดโลกเป็นทรงกลมทำไมสังคมมันเหลี่ยมจังต้องการกันเอื้อเฟื้อพอถึงเวลาทำไมต้องแย่งกันบางคนอยากเป็นผู้ให้แต่ไม่รู้จักกันแบ่งปันทำดีกันมาเสมอแต่พอกูผิดทำไมต้องแดกดันเจอแต่ผู้คนที่ยิ้มให้แต่พอหันหลังจะทิ่มกันทำไมกูต้องไปพูดดีกับคนที่เก่งเรื่องปลุกปั่น